มากินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้มากินแหนมหนังหมูอีกแล้วจ้านี่เลย ของแบรนด์ร้านประจำเหมือนเดิมนะคะแบบนี้เลย กระปุกนี่ หนึ่งกิโลค่ะ ได้เป็นสองก้อนแบบนี้ก้อนละห้าร้อยกรัม ข้างในมีพริกสดแล้วก็กระเทียมสดพร้อมจ้า กล่องบรรจุภัณฑ์ดีดีสามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะคะกล่องนี้หนึ่งกิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะของแบรนด์ร้านประจำเด้อพี่น้องค่ะกินย่ำใดกระแซบ สั่งมาติดบ้านไว้ตลอด คลิปก่อนๆรีวิวแบบอันกินดิบไปแล้ว คลิปนี้ก็เลยมารีวิวแบบกินสุกไหมพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็คือเอาใส่ใบตองเข้าไมโครเวฟนะคะอืมกินสุกก็แซ่บ อืม สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ ที่อยาก เอาไว้ให้น้องๆหนูๆกินก็สามารถกินได้ กินกับข้าวก็อร่อย ทานเป็นกับแกล้มก็ฉ่ำ อืม อืม มีพริกแบบนี้มาให้ ทำสุกแล้วก็น่ากินเด้พวกเธอหนังหมูแบบจุกๆเลยค่ะ อืม อืม กระเทียมสด อืมแบบ เข้ากันครับ เห็นไหม ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยมึงยังห่อนๆอยู่ด้วยเนี่ย หรือว่าจะเอาไปบี้ๆแล้วก็ ทอดใส่ไข่ก็อร่อยเด้ อืมอืม รสชาติของเขาจะมีความนัว เปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวกำลังกินน่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นกินได้หลายๆวันเลยค่ะ อืม คุ้มมากจริงๆหนึ่งกิโลร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ไปสั่งมากินเลย อืม กับกระเทียมสดนี่เข้ากันเข้ากัน อืม ใส่มือหล่นละ ไม่ต้องสะใจมึงนี่ล่ะ อืม เมื่อนี้ไม่ได้กินกับข้าวเหนียวเด้กินกับข้าวกล้อง กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมด อืม อุ๊ยนวลดีดีพวกเธอ ต้องไปสั่งมากินเลยเด้ คุ้มอร่อย อืม เมนูเปลืองข้าว กินกับข้าวพอดีพอดี อืม รสชาติดี <coughs> บักแตงกับบักแรดิด กับพริกหวานเอามาเอง ในกล่องมีแค่ พริกสดแล้วก็กระเทียม อืม แซ่บอีหลีเด้อพวกเธอ ลองไปสั่งมากิน เดี๋ยวสิหาว่าตัว อืม ต้องกินกับกระเทียมสดพร้อมเด้อ อืมแบบสุกกระแสบเด้อ สำหรับใครที่ไม่มีไมโครเวฟนะ เอาไปย่างไฟก็ได้ ห่อใบตองหอมใบตองดีๆ ห่อใบตองแล้วก็ไปย่างไฟ แต่ว่าไอ้ว่าคันเอาไปทอดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเด้อ มันจะเป็นฟีล กรอบนอกนุ่มใน <laughs> อืม ทั้งมือทั้งสอน ฉ่ำอิ่มแล้วแรง แพ็กเกจดีเดียวง่ะ มาแบบหนาแน่นเลย ใครที่อยากกินแหนมหนังหมู ต้องของแบรนด์ร้านประจำเท่านั้นนะคะ อืม กินผู้เดียวเกือบเครื่องโลกไปเนี่ย มันแสบเนาะ อืม กระเทียมกลีบนี่ค่ะ อืม อืม ครับ อืมอิ่มละ อย่าลืมไปกดสั่งมากินด้วยค่ะพี่น้องค่ะแหนมหนังหมูของแบรนด์ร้านประจำ เนี่ยอร่อยบอกต่อเยอะๆจ้าไปละจ้าบ๊ายบาย